สวัสดีครับ มานอนบ่อิ่มเลยลูก เมื่อกี้นี่เขาเจ้ามากดออดหน้าบ้านจ้า มาเปลี่ยนถังแก๊สให้โกกิก็เลยตื่น <laughs> เลยเฮ็ดหน้าซึมๆจั่งซี้ เฮ็ดหน้างงง มีกลิ่นอยู่นะ <laughs> มีกลิ่นอยู่นะ ดมหน่อยนะ <laughs> มื้อนี้ก็อากาศครึ้มครึ้ม อากาศครึ้มคักจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม ดอกซากุระอยู่ข้างนอกก็บ่บานจักเที่ย เพราะว่ามัน มันบ่แดดจ้า มันครึ้มฝนสิตกอากาศเย็น ถ้าอากาศร้อนซากุระจั่งสิบาน ทำอะไรครับ เอ้า สิเลียไปทั่วทีป ตึ๊บ เอามาแล้ว ตึ๊บ เอามาแล้วแล้วแล้ว อ่ะไปรับ ปึ้ง ตึ้ง ตึ้ง เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปเอาไปเอา ตามไปเอาลูก เร็วเร็ว ไปเอา ส่งกี่คาน เอามา เอามาให้ถึงสิ แล้วแล้ว มันเกาะมือบ่ลูก ปิ้ว ปิ้ว เอาไปเอาไปเอา วิธีเพิ่นเดิน หาเดินมาแล้ว ไปไปส่องเบิ่งข้างนอก ไปดูข้างนอกสิ มันมีแดดไหม อุ้ย เล่นดีๆก็บ่เล่น มันมีแดดไหมลูกไปส่องดูสิ อันนี้ต่อ มาต่อดีๆ อันนี้อะไร ต่อหนูหนูลองต่อดูสิ ไม่ใช่อย่างนั้น อ่ะอ่ะลองต่อ อ่ะลองวางสิ จึ๊บ วางจึ๊บ เอาต่อเอาต่อ อ่ะเก็บเก็บใส่ เก็บใส่สิ เก็บอย่างนี้ เอาลองทำดูสิ ทำเหมือนแม่นะ อืมอะไรเก่ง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 เอาใหม่เอาใหม่เอาอีก เอาอีก เอาอย่างนี้ อ่ะหนูลองทำ ลองทำดูสิ ทิ้งลง ว้าว อ่ะอ่ะเก็บครับ เก็บ เล่นแล้วก็ต้องเก็บ อย่างนี้ หมู นั่นแหละ วางลง อ่ะวางลงเด้อ กางเกงหลุดออกอีกแล้วจ้า หลับแล้วจ้า แต่ว่าก็บ่วางหมอนเน่าเพิ่นเด้ <laughs> ยังกอดหมอนเน่านอนอยู่ เอาหมอนมาทำไมหมู โอ้ยมัน สิแสบมันสิสกปรก <laughs> เขาควักเอาหมอนมานำอ่ะออกมา เร็วๆ มาลูกมา มาแปรงฟันก่อน มาอีกรอบ มาอีกรอบแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วครับ